สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาชม ประตูครับผม ประตูรั้วแบบง่ายๆนะ ทำจากเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องทาสีง่ายๆเลยก็ดูครับ ก็จะเป็น ล้อคู่นะ นี่ครับล้อแบบนี้ดูครับ ล้อ2จุดนะตรงนี้จุดหนึ่ง ก็คือประตูบานหนึ่งจะมีล้อทั้งหมด8ล้อเป็นล้อคู่ครับผม ครับ ทีนี้พามาดู การเข้าตัวล็อกนะครับ ดูครับผม ก็จะจับกับเสา สำเร็จรูปนี่เลยครับดูครับ จะเป็นการยิงพุด้านล่างครับแล้วก็ หมุนน็อตนะ หมุนทับจับเหล็กแผ่นขึ้นมาแล้วดูครับ ตรงนี้สำหรับ ก็คือว่าเหล็กด้านนี้สำหรับล็อกประตู เหล็กด้านนี้ครับผมก็จะจับน็อตกับ ตรงเสานี่เลยครับ ไอเสาสำเร็จรูปนี่นะ ดูครับ ก็2ตัวนะดูครับจับกับเหล็กแผ่นนี้เลย จับน็อตแล้วก็ด้านในก็จะใส่เป็นแหวนรองเลยนะครับเป็นแหวนรอง เนี่ยแหวนรอง ให้มีระยะห่างพอดีกับ ประตูนะครับ เวลาเลื่อนมา ส่วนด้านบนก็จะเป็นการเชื่อมเหล็กแผ่นครับผมนะครับ เชื่อมเหล็กแผ่นด้านบนนี้ดูครับ ล็อกประตูครับเวลาเข้ามาก็จะล็อกประตูพอดีครับครอบประตูพอดี นี่ก็จะเป็นการเชื่อม ตัวล็อกนะเดี๋ยวครับเชื่อมตัวล็อก นะตรงนี้ก็จะเป็น มาเวลาสอดออกมาเปิดกุญแจได้ครับผมตรงนี้มีรู นะครับ ก็จะเป็นเหล็กกล่องนี่นะครับดูเหล็กกล่องแล้วก็จะมี เป็น ลักษณะแบบนี้ดูครับ เป็นเหล็กกล่องตัวใหญ่แล้วก็เป็นเหล็กกล่องตัวเล็กอีกทีนะครับมาเชื่อมอีกที นะครับ นะ ก็คือเหล็กกล่องตัวใหญ่ สี่เหลี่ยมแล้วก็เชื่อมเหล็กกล่องตัวเล็กอีกทีแต่ตรงกลางจะเป็นเหล็กกล่องตัวใหญ่นะครับ ตรงนี้มาดูตัว เลื่อนอีกด้านหนึ่งด้านตรงด้านซ้ายนะครับจะเป็นตัว ล็อกเลื่อนนี่ครับดูครับจะเป็น เหล็กนะดูครับ เป็นตัวเลื่อนลักษณะนี้ แบบง่ายๆนะ ตัวนี้ก็จะระยะห่างเยอะหน่อยด้านนี้ครับตัวล็อกด้านนี้ ก็ ใช้เป็นน็อตจับหมดแล้วใช้น็อตจับหมดเลยตัวนี้ ตัวล็อกเลื่อนนี่ก็จะเป็นเหล็กกล่องคู่เลยนะครับเป็นเสาเห็นไหมครับยิงคู่เลยนะตัวนี้ยิงคู่เลย แล้วก็เชื่อม เป็นสี่เหลี่ยมนะดูครับด้านบน ด้านบนก็จะเชื่อมเป็นเหล็กแผ่นด้วยดูครับ เหล็กแผ่นเพื่อที่จะใส่น็อตนะตัวนี้ จับน็อตตัวเลื่อนนี้แต่ ทั้งสองข้างเลยตัวนี้ นี่ครับ ส่วนด้านล่างก็จะ ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมออกมาหน่อยนึงครับตัวนี้ มุมด้านล่างนี้ครับเห็นไหมครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยม ก็เลื่อนไปตรง ร่องประตูนี้ด้านนี้ก็จะมีการเชื่อมเหล็ก ล็อกครับผมนะเวลาล้อมาถึงนี้ครับ เนี่ยเวลาล้อมาถึงตรงนี้ก็จะ ล็อกล้อพอดีครับผมนะ เพื่อกันไม่ให้มันเปิดเกินมานะ เปิดเกินมาประตูจะล้มนะเนี่ยก็คือล็อกประตูให้มันอยู่ ในร่องไม่ให้มันเลื่อนเกินร่องนะครับตัวนี้นะ นี่ดูจากด้านนอกนะ โอ้ใส่น็อตอย่างดีเลยดูครับ ใส่น็อตตัวใหญ่มาก นี่ตัวเลื่อน ก็คือจะมีมัน4ตัวนะตัวสลับล็อกให้มันเลื่อนนะ นี่ล้อสลับเลื่อนแล้วก็นี่ล้อด้านล่างนะ นี่ล้อที่ล็อกทำไมลูก สวยครับ ก็เป็นประตูรั้ว ง่ายๆครับผมนะ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ